บาดเน ฟังบทสอนสำนวนก่อนมาตุขาดน้อโยมแม่น้องโยมก็ประวัติธาตุของขอน้อยลูกสายขาดแม่เจ้าของ เชิญโยมญาติพี่น้องพ่อและแม่ทำใจเด้น้อง ไปไม่บวชสดไป แม่เอ๋ยแม่ไผ่เด้น้อสิเหมือนจิตว่าสินดอกแนวเศร้า เพิ่นมาเสือกหัวเข่าพาคนเฮา ดอกปวนแปม แม่เอ๋ยแม่พี่เหี่ยวเข่าแล้วขาแม่มันเป็นไปดอกบ่ได้กันแนวนั้นก็ยอมมี โอตาอ่อนเรื่องนี้เถือเป็นเรื่องควรประจักษ์ โมไหลกาคายรักจังบ่เห็นประเด็นแก้ม เหตุและผลก็ได้ ควรแปรน้อไปไล่ ตัง โอ้ยอยู่คักคักมักที่อ่างเห็นสาง ตดซ้ำแมว แม่แก้วมานี่เอ้ย จ๋าในเปียงแม่ถ้ามารับตาหมุยหมุยก็คนอยากนอน โอ้ยน้อแม่อุทาหรณ์เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องดอกความรักน้อแม่น้อมเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วฟังสิแอวป่าทกเด้อแม่เด้อหลานสำรองโพธิบันลาใจยกเทศนาน้อจาเรื่อง แม่ บทธิดาเจ้าเยืองบักทองมาผู้บ้าแปลงน้อโยมแม่น้องโยมพออาจจะมองนกกินแม่เป็นเพียงทาสรับใจสิทำให้บาปมหัน เพิ่นยังว่าหิวปานใดไก่อดให้กัน นั่นคือแม่โปรดเตือนจิตญาณทำญาณจิตให้เถิดทนนกคนเกือม เชิญเจ้าฟังเอาเนื้อ โอทาหอนดอกสอนสั่งเตือนสติกันยับยั้งสิเห็นมองดอกกองทาง โอ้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  แม่ใหญ่เอ้ยมือนี้ป้าเปิดทางแกงจังปางบุรพาหนึ่งและอย่าพาทั้งแกนหูเลิศเวไลกันใจเมา หนึ่ง สิ่งทั้งปวงสรรสร้างไปตามธรรมชาติจังมาเมิดแล้วแกงโอ้ยแรงเศร้าได้เปลี่ยนหมุน โลกไอ้น้อยังก็เป็นบุญ บุญได้สร้างก็ทำกิน ฝนตกเด่นซ้ำซ้ำในแข่งทำมาเศร้าสน เกิดมาจนต้องทนสู้ กินจีปัวแทนยางไก่ เป็นไงเอ้ย อาศัยเพิ่นคู่ใจ ลาคันใส่แม่นบักตัวได้ทนสู้อยู่บ่เศร้า เมื่อนี้นั้นฝนเรื่องนินยามเช้า ฟ้าเต้าตื้มกะนองเสียง อาโสนี้ฉายแสงสัวพายุเมียงป่า พวกชาวนาชาวไร่ก็ดีใจยังซาบซ่าน น้อโยมแม่ น้อโยม พอตกมาฮอดฤดูกาล ฝนฟ้าลงส่งให้กะใจชื่นดอกซื่นแอง เจ้านาเอ๋ย ปีใดเกิดแห้งแล้ง ฟ้าฝนบ่อำนวยน้ำ อกละกำทนมองได้เมิดลอยคอยน้ำ เนี่ยว่านาดอนมอง บ่มีของสิไหลผ่าน โอ้ยน้อแม่ล้วนแต่สิ่งกันดาร ภาคอีสานทุกต้นนา ได้คอยฟ้าดอกทรงฝน เจ้านาเอ๋ย ไปกะแสนทุกข์ล้น เศร้าหอดค่ำกะทำงาน เขากินหวานกินมัน อ้อมแกงดอกถือซ้อน ชาวอีสานกินเกลือก่อน อนาถรแสนทุกข์ยาก แสนลำบากจะต้องสู้ประทังไว้ดอกผ่านยาม อันชีวิตของคนฝากไว้กับข้าวน้ำ จำต้องคว้าแสวงกันแม่นบ่พ่อใหญ่ แม่นบ่ คุ้มปากไผปากมัน พวกขยันกะหาได้ บ่ค่อยไปกวนบ้าน ขอเขากินน้อยานสิ้นเสีย แม่ใหญ่เอ๋ย มีสองตีนสองมือ บ่ให้ไผรอคุมยอ บ่ยันเย้ยว่าบ่อนดี ตกมาเช้ามื้อนี้ ลุกจากบ่อนตอนฝนห้วย เฝ้าจูงควายไปนา บาแบกไถไปพร้อมเนี่ย ซ้อมหมู่เพิ่นผู้มีนาอยู่ตีนบ้าน เขานอนกันจนว่าอิ่ม พวกเศรษฐีได้นั่งยิ้ม บ่มีได้ดอกแข่งฝนเนี่ย ท้องมาเอ๋ย ตัวนาไก่แม่นฝนตกกะบ่สน ได้ทนพาละอาเกียรติ พ้องจงควายพ้องทางกิจมากกะบ่อนหลายล้นเนี่ย เกิดมาโจรในต้นสวง ให้เหมิดโคดอกเหมิดบาดซาด และเกิดบ่ได้ผู้ใดพอกะดังกัน คันเลือกเกิดได้นั้นจะไปเกิดนำคนรวยเป็นเศรษฐีมีเงินถังนั่งนับเงินเพิ่นเยี่ยม คันแม่นพิมพ์ดอกเขาได้ใบสีแดงคันล้านกด พอดสิเดียงลำที่ทำสร้างแต่กุศล แก่คนจนให้เหลือใจบกใจลำบากปากบ่กินดอกเบี้ยเหลือใส่ยังคมเฟือย ย่างจงควายไปเรื่อยเรื่อยเนี่ย โอ้ยน้อแม่ย่างจูงควายไปเรื่อยเรื่อยคิดเลยไปตามภาษา อนิจจาความคิดบ่อยู่จงคงเตียงบ่ได้เพียงไว้งอนถึงหน้าร้อนแล้วหอดทองจากว่าเสียและส่งเสื่อมน้ำดอกเปียกกาย ท้องมาเอ๋ยหนาวกะหนาวยิ่งหายสะบันตื้มนอตามตัว ฟ้ากะมัวเสิงสางสว่างตารอกมาแล้ว หน้ากะไก่บ่แพ้แล้วจนขาลาน้อง ลาเป็นแสง พ่อใหญ่เอ้ย ครับแม่ครับแม่ แองกะเอ็ดเวลาถึงหน้าแล้วหนึ่ง ได้พักเศร้า แล้วลานางสัตทา อยากให้หันหน้าตู้เข้ามาหาเนี่ยเวลา หน้าตู้มันอวยหนีไปทางอื่นหมดอรถ มันบ่ได้ยินเสียงเจ้าของ ง่วงอะไรก็ง่วงเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ยน้าโอ้ย น้ำ น้อง อ้าวน้อแม่นางเข้าเดี๋ยวแล้วก็ได้ กันเตรียมทายันมันสวยเอาแอกใส่คอควายแล้วข้าวดึงขึงมันนะ เรียบจัดการไทยคนเกิดมาจนต้องสู่ต่อ ไล่กล้วยไปบริลอจับหางไทยได้ท่าแล้วแถวน้ามองก็แห่งเหนียว ไทยวันเวียนคดเกี่ยวสมพ่อลองหัวงานแสนลำคันก็นี้ของกะพองดึงทั้งเทียน เด็กกะโมโหเขื่อนไอ้เมืองเบือนไปตามห้องห้องห้องเด้อมันนี่เด้อบักโตเด้อห้องห้องห้องบางอย่างโอ้ย โอ้ยจะมาเครียดหลายทนอนอ แม่แก้วมานี่เอ้ย ก็เอามาแต่น้ำเจ้าละพันนี่แนวเนี่ยง่วงกล้วยตัวเนี่ย อันซุ่มพี่ซุ่มอ้ายไม่เป็นจักชีบะ หมอเป็นผู้เดียวแต่พอใหญ่สุภาพแล้ววัดเดียว โอ้ยน้อแม่ไถได้สามสี่ข้องหนังทองแอกกะขาด ปัดปัดปัด คักบ่บาเนี่ย โอ้ย ดึงเข้าห้องก็บ่เข้า ดูหน้าแล้วหลังปากว่าซั่น เดไปสามข้องไถไปกัดกินหญ้าอยู่ข้างอีพ่อเอ้ย ถื่นมาบักแห้งซ้ำบ่น้ำบัดไถไปของหากไม้ หนังทองแอกขาดปัดปัดปัด โอ้ย มาสิแล้วเนาะ บาดนี้ไถนานี่เนาะ อีพ่อไสล่ะ เขี้ยไม้อยู่นาเจ้าให้ข้อยขอนี่เด้อ จะมาเฮ็ดหนังทองแอกแทนดอก อันหนังทองแอกขอได้ร่อน เสียกในร่อนมันก็หุบไปหุบมา มันก็เปื่อยเนาะพ่อเนาะ โอ้ยน้อพ่อ หนังทองแอกกะขาดแล้ว หากเครือไม้มาใส่แทน แม่ง ฟังมาเอ๋ย เกินมาทุกข์ยากแค้น เพราะขาดผู้ประสานงาน แม่ง ทนทำการเพียงคนเดียว เปลี่ยวกายใจดอกคนอ่อน ตอนนี้มันได้เยี่ยมสังขารก่อน ยากน้ำมอนตกเศร้าคำหนึ่ง โอ้ยน้อแม่ทั้งกกเขาและอาบน้ำ นอกยามเท้าได้เฮ็ดน้ำหนึ่ง มื้อนี้นั้นสวยเข้างาเอ็ดเมื่อยลาถกขาย่างนำห่างไทย ทนทำไปงานที่สองกะสองขึ้นเมือบ้านหนึ่ง บ่เห็นมันดอกดาแก้ว เอาของให้มาส่ง ซุมหน้าตรงยกไก่ไก่ เขากินแล้วตั้งแต่นั้นหนึ่ง ท้องมาเอ๋ย เดี๋ยวขึ้นไปตั้งแต่บ้าน ต้องมันปวนกันหิวหลาย จนตาไหลหิวแห้ง ลมออกหูดังเออ ก็แมวคือแห้งหาย จนตาไหลลาอ่อน เชิญสดับสุนทร ตอนมาดากันอยู่บ้าน ลาวสิมาส่งเขา ลาวสิเว้า ว่าจังใดแล้วล่ะนางศรัทธา โอ้ย โอ้ย น้อมน้อง